Thank you to your friend.
Thank you, my friend. I love you.
อ๋อโอเค
Welcome to T Family.
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ค่ะเบาๆน้องเนาะโอเค Welcome to
T Family.
Family เออวันนี้เราก็กลับมาพบกับเรานะคะ มีกันแค่สามคน เพราะว่าไทลี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยหลับแล้วนะคะ ยังไงวันนี้เราก็ต้องขอขอบขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณครับ
ที่ได้มาร่วมงานวันเกิดของแพทริกกับไทลี่นะคะ
People.
แล้วก็ได้ของขวัญทั้งหมดตรงนี้นะคะ มาให้เด็กๆด้วยนะคะ ก็บอกตรงว่าปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะคะ เด็กยี่อะไรนะสิบ
สิบแปด
You.
สิบแปดคนนะคะไม่ถ้า
สิบแปดสิบเก้าสิบสิบ
เออไม่ไม่รวมสองคนนี้ถ้าเกิดรวมสองคนนี้ก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดคนยี่สิบคนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ thank you so much everyone for come
For coming.
To
for coming
to coming in my house.
and yeah, in your house and your birthday. Can you say thank you to your friend?
Thank you, my friend. I love you.
อ๋อโอเค Unwrap นะคะคือแกะของขวัญ
You.
อันไหนที่เป็นของไทลี่ก็จะไม่แกะนะคะ เพราะว่าจะเก็บให้เขาไว้แกะ แต่อันไหนที่มันเป็นของที่รวมกันอยู่เงี้ย ก็จะเปิดแกะเลยว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเราต้องมา
Daddy, who's
นี่อาจจะจำของขวัญว่ามาจากใครไม่ได้นะคะ เพราะว่า บางอันก็เขียนชื่อบางอันก็ไม่ได้เขียนชื่อเนาะ ถ้าเกิดนี้ตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ โอเค เงินก็ได้มาจากโน้ตนะคะ
ลุงโน้ต
ลุงโน้ต แล้วก็ได้มาจากลุงลุงโทนกับป้าอ้อมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะคะที่ขอบคุณนะคะที่ให้มาเป็นแบบว่าทุนเรียนด้วยแล้วก็ซื้อของนะคะ
คุณ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม
โอเค ต่อไปนะคะ อ่า Patrick can you read?
Happy birthday to Mommy. That looks like an upside down L.
Here to
Patrick and Tari
from
from
Sevilla.
Sevilla.
โอเค
Mommy, that's not the Y. Why do I this one like this?
เดี๋ยวดูนะคะว่าเซเวียเราต้องเร็วๆหน่อยนะคะเดี๋ยวโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณเซเวียมากๆเลยนะ ให้ทุนเหมือนกันเนาะ ขอบคุณมากๆ
Mommy, Sevilla love me.
Yeah.
Yeah, I know เซเวียโอเค for Thailand and Patrick from Roscoe นะคะ
Tari and Patrick.
Can you spell Roscoe?
โอเค can you spell Roscoe? R here here here
R R I G
ไม่ใช่เหรอลูก R O
R O
E
Yes.
S.
อ้าวไม่ใช่เหรอ Roscoe
Is that?
Oh yeah, G.
อืม Happy Birthday อ่านไหมอ่าน
No, it's Roscoe.
โอเค
Happy birthday!
Roscoe Happy birthday
My where's the exclamation mark?
โอเคอ่านต่อเนี่ยเขาเขียนว่าอะไร Happy birthday Happy เอ่อ birthday are for playing
Your birthday are for playing and having fun with friends.
Mommy,
โอ้ขอบคุณป้ามากนะคะขอบคุณ
Daddy cannot play.
Roscoe มากนะคะ Roscoe นะคะ โอเคโอ้ Roscoe เขียนให้ Happy birthday wishing you have a day filled with fun that never ends thank you Roscoe ต้องเก็บอันนี้ไว้นะคะต้องหาการเก็บให้ลูกต่อไป
Patrick Tare.
คุณแพทริกกับไทลี่อันนี้ไม่มีไม่บอกว่าแบบของใคร
อาจจะอยู่ใน
อาจจะอยู่ข้างในนะคะโอ้อ๋ออันนี้รู้แล้วของใคร ของพี่หนุ่ยนะคะ ของของแดเนียลนะ อันนี้ของแดเนียลนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวต้องให้เด็กเขาบอกว่าให้เด็กเปิดมันน่ารัก
Oh, Patrick.
Uh,
อยากให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นรูปหมาแบบนี้นะคะ
I want to see.
เขียนว่า it's your birthday นะคะ แล้วก็ดูนะคะ
I want to see.
โอ้
I want to see.
อ่า มันก็ออกได้นะเนี่ยแต่ว่า โอเคแดเนียล
Please remove wrap before placing in envelope.
อ่าพี่มาใส่ตรงนี้นี่ครับเดี๋ยวแม่ให้ดูไม่ติดเลย โอเค เดี๋ยวเปิดดังแล้วมันลงลิขสิทธิ์ลูกนั่งลงโอเค Happy Birthday to Patrick Kyrie ขอให้หนูเติบโตแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคน ที่พบเจอนะคะ อ่า อันพี่หนุ่ย กับ
Dad, what happened?
อันพี่หนุ่ยแล้วก็แดเนียลแล้วก็
How can you block it?
no ไม่ไม่ไม่ฟัง โอเค อันนี้จากเซเรเนียกับ
Patrick.
กับอ่าลิสามาริสานะจ๊ะ โอ้กัปตันอเมริกาด้วยนะคะ อืมดูซิว่าเพื่อนเขียนว่าอะไรข้างใน โอ้ แต่ละคนบอกว่าไม่ต้อง โอเค Happy birthday five and three years old to Patrick and Kyrie นะ May your day be full of love fun and
After
love love
Laughter.
laughter ขอบคุณนะจ๊ะ น้องจันเจ้าแล้วก็แล้วก็มาริสานะจ๊ะ ต่อไป
Okay, why, one, two, two, one, two,
มาดิมาดินี่ลูก อันนี้ของชาลี อันนี้ของชาลีกับจอนนีนะคะ เขาบอกว่า
Joshua.
เขาบอกว่า hope you two enjoy and have a great day นะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับ
ครับ
Thank you, Charlie.
Thank you Charlie and Auntie and um จอนนีโอเค ต่อไป อันนี้หมวกมาคู่กับเสื้อตัวนี้นะ คะ
Mommy, I missed her one.
yeah ก็เลยไม่รู้ว่า ของมา
I like Missus Her one.
อ๋อ น่าจะของพี่พี่แอน ของน้องทามแน่เลย
I look, I got you a hat.
ของพี่ทามเย่อันนี้นะคะของนี้ของป้าปุ้ยนะคะชุดนี้ต้องขอบคุณป้าปุ้ยกับ uncle
อายุ
แดเนียลมากเลยนะคะแดนนี่แดนนี่เออแล้วก็อันนี้ของพี่แหม่มนะคะ
อันนี้อันนี้
ที่เจ้าของเอ่อเป็นพี่คนที่ทำเค้กนะคะที่ ออสเตรเลีย
I like my dollhouse.
เย่โอเค อันนี้ อันนี้ของแพทริกแพทริกกับไทนี่ของเอวานะคะ
C
เอวาไม่ได้มาเนาะไม่เป็นไร เพราะว่า มีธุระนะจ๊ะ ก็เป็นเสื้อเหมือนกันเดี๋ยวดูเลยอู้เป็นเสื้อแขนยาวนะเป็นรูปไดโนเสาร์นะคะเหมือนกันเลยพี่กับน้องตัวนี้น่ารักมาก
Boy car.
น่ารักนะน่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักมากเท่เนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
Say what?
แล้วก็อันนี้ของ
I put two hats on.
อันนี้ของอ่าเดี๋ยวขอเอ่อ
Patrick.
Nora, Joby.
โจบี้นะคะของโจบี้นะคะโจบี้ให้สองอันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Thank you, Joby.
Thank you, Joby. Is that, is this like the J sound?
อันนี้
Number.
น่าจะของป้าพิมพ์นะคะ
Mommy, is this, is this, what's this numbers?
ของพี่พิมพ์ เอ้ยหรือว่าเสื้อของพี่พิมพ์เอาเป็นว่าไม่พูดชื่อแล้วกันนะคะ ว่าของใครของใครเนาะเพราะ
These, these are,
ว่า
these are friends of ten.
แต่ไม่แน่ใจว่าของป้าพิมพ์เพราะป้าพิมพ์ส่งรูปมาให้ดูก่อนแล้วนะคะโอเคมาแกะเลยอันนี้อันนี้ของไทนี่นะคะไม่แกะไม่แกะอันนี้ของไทนี่นะคะจะไม่แกะ
นี่ของไทย
Wait, I want to.
อันนี้ของไทนี่นะคะไม่แกะอ่ะไทนี่แกะ
Can I open it?
อือฮึนี่มันมีการ์ดนะลูกเดี๋ยวแกะการ์ดอ่านก่อน
Patrick.
อือฮึลองถือมาสิ
Oh, a lot of wrapping.
Dear birth Dear Patrick, Happy Birthday. Hope you enjoy your special day with family and friends. Leo family. โอ้ป้าปา
It looks Lego. Lego racing car.
Wow.
เย้ขอบคุณป้าปายังลูกป้าปาแล้วก็มาแอนลีโอ
Yeah.
Thank you, Uncle Mark and Leo.
มองกล้องเลยพูดเหรอ Thank you.
Thank you,
Uncle Mark
Uncle Mark
and Leo.
and Leo.
ป้าปาด้วย
And Papa.
ชอบไหมลูก
Yeah.
อ่ะต่อไปเก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ racing car
Daddy, it's Lego.
Yep.
แล้วก็ อันนี้ของป้าเจนนะคะ
It's, it's like, ready, steady, go!
อ่ะ
Another you want yours one, Patrick. Who is it from? This one, Patrick. พี่พาย
พี่พามอ๋อนี่ของพี่พามกับพี่ไพลินอันนี้แสดงว่าของพี่พิมพ์แน่เลยโอเคเอาแกะเลยอันนั้น
ครับ ไอริน ไม่รู้
น่าจะไม่รวมเพราะนั้นอันนี้ของเจนี่แล้วของพี่เอาแกะลูกโอ้ยทำไมแกะไม่สวยเอาแกะเอาแกะแกะ
โอ้โหกล้องอันนี้แกล้งวะเนี่ย
Eight.
I help you, I help you. อ๋อเสื้อผ้าครับอ้าว
โอ้ไหนดูหน่อยโอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะใหญ่พ่อใส่ได้แปดขวบ
อ๋อ
And this one.
ดีเลย
อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะสวยจังเลยโอ้ยลูกอันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะโอ้อันนี้ของออสการ์เหรอ
ครับเป็น
ออสติน
Daddy,
ว้าว
Daddy, helicopter.
เฮลิคอปเตอร์เลโก้เฮลิคอปเตอร์
ได้
Next second spell helicopter.
H E L I C O P T ครับ
ลูกเราจะเริ่มอินกับเลเลเลโก้แล้ว
Mommy, I love my and, and my candy.
อันนั้นมันมาได้ไงหรอ
ต้องมาเนี่ยครับ
อันนี้น่าน่า
Hungry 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 Hippo ครับ
อันนี้ของเด็กกี่คนไปโอ
เดี๋ยวไปเลย
้
this one นะครับอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเราเล่นด้วยกันเลยเดี๋ยวไหนมาเนี่ย
นี่เลโก้ของ Uncle Ivan
อันนี้เดี๋ยวมาลองทำอ่า ทำคลิปเล่นให้ดูค่ะ
Mommy, I, I use this.
ครับ
Daddy,
อันนี้นี่น่าของ ใคร
ของ Ivan ครับ
this is mine.
ของอังกฤษขอบคุณมาก
Uncle Ivan
ค่ะ thank you
This is mine. This is mine.
โอเคโอเคเราแชร์กันลูกเราเล่นด้วยกัน
อันนี้ของ Harry
ทำแล้วมีอีก
Yum!
What's that one?
อันนี้ของป้าฝน
Patrick and Harry ทำที่ฝน
Can I open it?
เอามาข้างล่างดูเลย
No, what does it sound like?
แล้วก็
Daddy, what does it sound like?
What the weather does it sound like?
Raining.
Ever?
It's very strong rain.
อืม
Take the pepper, take the pepper. Uh, let's open it.
อ้าว
วางพื้นที่ลูกเอาของมาเอาโอ้
Wee!
โอ
โอ้
้
เอาไม่พอก็จะเอาเสื้อหนาวหน่อยตรงประตูห้องแต่งตัวแม่มันไม่ใช่หนาวอันนี้กางเกงนะคะกับเสื้อ
Mommy, look. I made a hole in it.
โน้โอ้ยดิไม่กินเดี๋ยวเขากินพรุ่งนี้อันนี้ของก็จะเป็นของไทรี่นะคะไทรี่แม่บอกเดี๋ยวเขากินพรุ่งนี้ค่ะอันนี้ก็ของ
นี่นะ
อันนี้ของน้อง
No, no.
อันนี้ก็ของพี่หนุ่ย
Okay,
นะคะ
okay, open this present.
ขอบคุณมากเลยเสื้อหนาวแกะดูของอันนี้ของ
Okay.
Uncle Kevin and Auntie Vivian.
Yeah, Missus You ready?
I think you have to share one for Kyrie.
Mom,
Okay.
happy birthday from birthday from Patrick and Teddy.
No, happy birthday to Patrick and Kyrie. อันนี้ของ
มา
Look, Lego. Another.
Another Lego.
Another. Ooh, helicopter.
เอาเฮลิคอปเตอร์
A police.
สงสัยเราต้องทำต้องทำที่เล่นใหม่ละเป็นเลโก้
โอ้
ใครทำหายนะโดนจัดการ
พ่อก็ต้องเหยียบมันใช่ไหม
อืมพอก็คือเดินเหยียบโอเค ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะส่วนใหญ่เราจะได้เลโก้แต่ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าต้องรอคุณไฮรี่มาเปิดนะคะ
Harry.
อันนี้ก็ให้ดีเหมือนกันเนาะเปิด เลยอ่ะเราก็ใส่
Daddy, look. Cup.
ขอบคุณครับก่อน
Good cup.
โอเค ขอบคุณครับ
Good cup.
ทำมือด้วยลูก ขอบทำดีๆทำดีๆ ขอบคุณครับ
Cup.
Thank you so much.
Much.
Thank you
Thank you
so much
so much.
for my birthday
My birthday
present
present.
and thank you
Thank you.
for coming.
Coming.
It was
Me.
<laughs> It was so much fun.
This is so much fun.
ขอบคุณนะครับ
Good cup.
อ้าวขอบคุณนะครับดีก่อนนะอันนี้ Harry is oh oh อ่ะ open this one first. <gasps> Oh, what you got? Nice. Oh no, what is it? Show me.
My hat. That's my hat.
Yeah, put it on.
No, oh, that? Oh, that one.
Okay, thank you.
Thank you.
ไหน can I see here? Look มานั่งนี่มานั่งนี่
Perfect.
Okay, what you got? Ooh, is that patrol card?
Yeah.
Pet Patrol
That's the draw.
card. Okay, we will play this game, okay, with Daddy, and this is your Harry.
Oh, that one?
Okay, we're gonna open this one soon. Okay, what อะไรอีกอ่ะอ่ะแกะ You have to read the card first. Read the card. It's called, it, what is it? Kyrie.
Sorry.
<gasps> Spider-Man!
Spider-Man!
Let's read, let's read first.
Spider-Man.
Dear Tyree, happy birthday. Sending you hug and kiss on this special day. May all your day be filled with joy. X O X O, kiss and hug, kiss and hug from Leo's family. Thank you, Uncle Mark. Thank you, Auntie Pa. Open it, open it. What is it? <gasps> Oh, train!
Three!
Oh, more train. Oh no. <laughs>
Yeah!
Whoa, look. You like it?
Yeah!
ขอบคุณครับก่อน
Look up.
ขอบคุณครับ
Look up. Look! Hold it.
Yeah. So much. And you have a tank. It's not tanky. It's a woman. This one is a female. So I don't know what his name. Okay.
I want to open?
Not yet, not yet.
No.
We have more present for you. Open this one.
Ah! Okay, open it. Ah. Okay, open it.
Yeah.
Look at
<gasps> Oh! ตื่นเต้นมากแม่
Oh, look.
Another Lego. Oh, the same one with Patrick. That one.
Open here.
Not yet.
And another present.
Yes. Go get it.
And another present.
Go get it. You enjoy อะฮะ You enjoy อ่ะพี่เทียพี่เทียอันนี้ของอาที่วิเวียนแน่เลยอ๋อ no no อันนี้ของพี่ทามนะ พี่ทามของป้าแอนอะแกะโอ้โห
Yeah. Oh.
นี่ไงลูกแม่ช่วย โอ้โหโอ้โห
Ah!
โอ้โห enjoy enjoy ว้าว
Another box.
Another box. What is it? Let's see. Oh, oh. What is inside? Let's see inside. <gasps> Look what you got, Tyree. Really? What else?
I my shirt.
Oh, that's so cute. ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ได้ชุดเดียวกับแพทริกเลยก็ซื้อมาให้พี่กับน้องเหมือนกัน
Look,
คล้ายๆกัน
grab it.
หมดแล้วของไทรี่ใช่ ไหม
I want that one.
แล้วก็นี่ด้วยลูก ของหนู
I want to open it.
ฮะ
That one.
เย็บมี เสื้อ
Look, look it. Look at buckle.
มีอันนี้ของป้า ฝนของไทรี่อันนี้ของไทรี่
I want to open it. I want to open it.
เนี่ยอันนี้บอกว่านี่อันนี้ของแพทริกกับป้าฝน แล้วก็นี่เงินขอบคุณครับก่อนเนี่ยขอบคุณครับนะแล้วก็ได้เสื้อผ้าได้เสื้อจากป้าปุ้ยอันนี้ก็ของแพทริกโอ้โหลูกได้เลโก้เยอะมากแม่แล้วบ้านเราก็จะมีแต่ไทยเนี่ยมันเป็นตัวต่อแล้วก็ขอบคุณนี่นะนี่ไทรี่ลูก
Wow.
ว้าว Have more pen and pencil and coloring.
What's that?
That's a อะไรอะ rubber ยางลบหรือเปล่า
Rubber. That's the
โอเค เราต้องปิดคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับของขวัญนะ พูดเร็ว ขอบคุณค่ะ
Car.
We love you all.
I love it.
<laughs>
I'm screaming.
No screaming สิลูก
Oh.
ขอบคุณครับ ขอบคุณป้าเจี๊ยบกับลุงตูน ที่เอาอ่าตุ๊กตามาให้พวกเด็กๆนะคะ ก็เลยนี้ก็เลยแบ่งให้พวกเด็กๆไปหมดเลยนะ นี่ก็ไม่ได้เก็บไว้สักตัวเลยเพราะว่าที่บ้านมีตุ๊กตาเยอะแล้วต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลย ขนมอร่อยมาก นี่กินกันหมดเลยนะคะ หมดภายในวันนั้นเลยนะจ๊ะ ไงก็ขอขอบคุณจริงๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย